555INFINITY สวัสดีครับ นี่คือรายการซี้ขอท้าเช่นเคยครับ คุณอยู่กับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับ แน่นอนครับเจอกับผมในรายการซี้ขอท้าอย่างนี้ วันนี้ผมจะต้องมีอะไรยากๆมาท้าทายเพื่อนๆอย่างแน่นอนนะครับ ซึ่งเรื่องที่ผมจะมาท้าในวันนี้นะครับ ไม่ใช่อะไรที่แบบว่าทำยากๆเหมือนคลิปเก่าๆที่เคยท้ามานะครับ อันนี้เป็นของง่ายๆครับ ง่ายมากๆครับ นั่นก็คือการอ่านครับ แค่การอ่านเท่านั้นครับ เพราะวันนี้นะครับผมมีตัวหนังสือบทหนึ่งนะครับที่ผมไปเจอมาและผมก็จะเอามาท้าเพื่อนๆอ่านครับ เรามาลองดูกันว่าเพื่อนๆจะสามารถอ่านได้แบบผมหรือเปล่านะครับก่อนอื่นเดี๋ยวผมไปดูตัวหนังสือบทนี้ก่อนละกันนะครับนี่ครับก็คือตัวหนังสือบทที่ผมจะมาท้าเพื่อนๆอ่านในวันนี้นะครับ ดูจากข้อความที่ติดกันและตัวสะกดอะไรนี่มันผมว่ามันก็ยากพอสมควรนะครับ ซึ่งบทนี้นะครับผมใช้เวลาฝึกมา1วันเต็มๆเลยนะครับ กว่าผมจะสามารถอ่านโดยไม่ติดขัดได้นะครับ และแน่นอนครับผมจะท้าเพื่อนๆอ่านเฉยๆไม่ได้ครับ วันนี้ผมจะมาอ่านให้เพื่อนๆดูครับ ผมจะอ่านตัวหนังสือบทนี้โดยที่ไม่ติดขัดเลยสักนิดครับ และผมก็จะท้าเพื่อนๆอ่านให้ได้แบบผมนะครับตรงนี้ใครอยากฝึกก็กด pause หรือว่าหยุดวิดีโอไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ฝึกอ่านก่อนครับ อ่านให้คล่องครับ แล้วลองมาอ่านติดกันแบบผมครับ ดูว่าเพื่อนๆจะสามารถอ่านได้แบบผมหรือเปล่านะครับ อันนี้ผมก็ต้องขออนุญาตอ่านนะครับ เพราะว่าผมพยายามที่จะจำโดยไม่อ่านแล้ว แต่มันจำไม่ได้จริงๆครับ เพราะว่ามันเป็นเนื้อเรื่องที่ยาวมากและตัวหนังสือติดกันค่อนข้างลิ้นพันนะครับ ผมก็ขออนุญาตอ่านละกันนะครับ มาครับเดี๋ยวผมจะเริ่มอ่านแล้วนะครับ ผมจะอ่านโดยไม่ติดขัดสักนิดเลยนะครับ จะเป็นยังไง มาดูกัน ฝนตกปรอยกรกนกคนตลกชวนดวงกมลคนผอมรอชมภมรดมดอมดอกขจรสองคนชอบจอดรถตรงตรอกยอมทนอดนอนอดกลรอยนภมรดมดอกหอมบนขอนตรงคลองมอนลมบนหวนสอบจนปลอยผมปรกคอสองสมรสมพรคนจรพบสองอรชรสมพรปองสองสมรยอมลงคลองลอยคอมองสองอรชรมองอกมองคอมองผมมองจนสองคนฉงนสมพรบอกชวนสองคนถอนสมอลงชนลองสองหน สองอรชรถอยหลบสมพรวอนจนพลพักสดสวยหมดสนกรกนกชวนดวงกมลชงนมผงรอชมภมรบนดอนตรงจอมปลวก โอ้ เกือบตายไปตรงนี้ตอนสุดท้ายนิดเดียวเกือบเสียไปแล้วนะครับแต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ กับการอ่านบทความนี้โดยที่ไม่ติดขัดเลยสักนิดนะครับ และทีนี้แน่นอนครับ ผมอยากรู้ว่าเพื่อนๆจะ ทำได้หรือเปล่า นั่นแหละครับคือบทความยากๆที่ผมเอามาท้าคุณทุกคนในวันนี้นะครับและถ้าคุณทำได้แล้วก็อย่าลืมเอาไปท้าเพื่อนต่อนะครับเปิดคลิปวิดีโอนี้ให้เพื่อนของคุณดูเลยครับแล้วก็ท้าเลยว่าเฮ้ยทำได้เปล่านี่อ่านไม่ติดกันแบบนี้ข้าอ่านได้แล้วนะเว้ยอะไรประมาณนี้นะครับลองไปท้าเล่นกันสนุกๆนะครับแล้วผมก็ขอชี้แจงเรื่องรายการซี้ขอท้านิดนึงนะครับคือมีคนขอผมมาเยอะมากๆครับบอกว่าชอบรายการนี้มากอยากให้ผมทำบ่อยๆนะครับคือใจจริงผมก็อยากทำบ่อยครับเป็นไม่ได้ก็อยากจะทำแทบจะทุกอาทิตย์เลยนะครับแต่ แต่มันไม่ค่อยมีเรื่องอะไรที่จะเอามาท้าทายได้นะสิครับ คือถ้ามันไม่ได้ยากจริงๆ ผมก็ไม่อยากจะเอามาท้าให้มันเสียเวลานะครับ เพราะฉะนั้นนะครับถ้าเพื่อนๆมีเรื่องอะไรที่มันยากแบบในรายการซี้ขอท้าอย่างนี้นะครับ ขอให้เพื่อนๆท้าผมเข้ามาเลยครับ ช่องทางที่จะท้าได้มีช่องทางเดียวนะครับ คือทาง Facebook Message เท่านั้นนะครับ ส่งมาทาง Facebook Fanpage 55 Infinity เลยนะครับ ท้ามาเป็นวิดีโอก็ดีนะครับ ถ้าทำเป็นวิดีโอได้ยิ่งดีเลยนะครับ ขออะไรที่มันเป็นยากๆ อาจจะแบบว่าเนี่ยอาจจะทำความสามารถพิเศษอะไรอย่างนี้ หรือว่าเป็นที่ผมอ่านเมื่อกี้ หรือว่าจะเป็นอะไรก็ได้ครับ ท้ามาเลยครับ แล้วถ้าผมทำได้ผมจะได้มาทำคลิปวิดีโอนี้ท้าให้เพื่อนๆต่ออีกนะครับ แล้วไม่ต้องห่วงครับ ผมให้เครดิตคนที่ท้าผมมาอย่างแน่นอนนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกลับไปดูซี้ขอท้าตอนเก่าๆด้วยนะครับ ผมท้าเพื่อนๆไว้เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ลองไปทำให้ได้ทุกตอนนะครับ และถ้าเพื่อนๆชอบวิดีโอของผมก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามและกดปุ่มระฆังไว้นะครับ เพราะผมมีคลิปวิดีโอใหม่ลงทุกวันเว้นวัน เวลาผมลงใหม่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันนะครับ วันนี้รายการซี้ขอท้าขอลาไปก่อนนะครับ ยังไงก็เอาไปเล่นกันให้สนุกนะครับ สวัสดีครับ
ฝนตกปรอยกรกนกคนตลกชวนดวงกมลคนผอมรอชม
ทำได้หรือเปล่า
ภมรดมดอมดอกขจรสองคนชอบจอดรถตรงตรอกยอมทนอดนอนอดกรนรอยลภมรดมดอกหอมบนขอนตรงคลองมอญลมบนหวนสอบจนปอยผมปรกคอสองสมรสมพร